สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ ก็เป็นสเปอร์กับซอนเฮงมินนะครับที่อยากจะพูดถึงในกรณีที่สุดท้ายแล้วนะครับซอนเฮงมินเองก็ทำการประกาศอำลาสเปอร์อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากได้คุยกับทั้งสโมสรทั้งตัวของโทมัสแฟรงค์ด้วย และเจ้าตัวก็เป็นคนประกาศเอง โอ้มันก็เต็มไปด้วยคราบน้ำตานะครับเต็มไปด้วยความรู้สึกต่างๆที่ลูกพี่ซอนนั้นบอกลาสเปอร์ไม่ง่ายเลยนะครับซอนเฮงมินอยู่กับสเปอร์มาร่วม 10 ปีตั้งแต่ปี 2015 และปีนี้ก็ มันไปต่อไม่ได้ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันแล้วกันนะครับว่าไอการไปต่อไม่ได้นะมันเป็นทางเลือกอะไรแล้วสุดท้ายทำไม ไม่มันเอาอย่างนี้ดีกว่ามันไม่มีใครเข้าใจซอนหรอกครับว่าทำไมเขาถึงเลือกทางนั้นแต่เราจะพูดในสิ่งที่ มันน่าจะเป็นไปได้กันละกันแล้วเดี๋ยวพูดคุยกันนะครับว่าใครคิดเห็นอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปว่ากันแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น ผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ด้วยระยะเวลา 10 ปีของซอนฮึงมินกับสเปอร์มันไม่ง่ายอยู่แล้วนี่คือนักเตะเอเชียครับเราทราบกันดีนะนักเตะเอเชียนั้นมันก็มีกำแพงอะไรบางอย่างอยู่กว่าที่นักเตะทางฝั่งยุโรปเองหรือลีกต่างๆในชั้นนำของโลกใบนี้กว่าจะยอมรับนักเตะของเอเชียบ้านเรามันก็ไม่ง่ายทั้งนักเตะของญี่ปุ่นเกาหลี นักเตะแถบเอเชียบ้านเรามันยากมากนะครับที่เข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะให้การยอมรับเราว่าช่วงหลังๆมาก็มันเป็นโลกที่มันพัฒนาไปแล้วนะครับการกีฬาความสามารถทักษะต่างๆนักเตะของเอเชียบ้านเรานะก็ไปโด่งดังนะครับมีชื่อเสียงมากมายแหละไล่กันเรียงกันมาตั้งแต่ปาร์คซีซองหรืออะไรต่างๆนักเตะของญี่ปุ่นด้วยซ้ำไป ซอนฮึงมินเป็นนักเตะเกาหลีใต้คนหนึ่งที่ก้าวเข้าสู่สเปอร์ตั้งแต่ปี 2015 สิ่งสำคัญก็คืออยู่กับสเปอร์มา 10 ปีและที่สำคัญเขาก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมของท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยซ้ำไป ความสามารถโดดเด่นนะครับในตำแหน่งปีกซ้ายของเขาความว่องไวความคล่องตัวการจ่ายบอลการยิงบอลที่คมกริบของซอนฮึงมินไว้ใจได้ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและพอมาจนถึงฤดูกาลล่าสุดหลังจากที่เปลี่ยนจากปอสเชโกกูนะครับเป็นตัวของโทมัสแฟรงค์เข้ามาทำหน้าที่ ก่อนหน้านี้ในยุคของพอชเองอ่ะยังพูดถึงอยู่เลยว่า ในยุคของอังแล้วกัน ในยุคของอังเองอ่ะเรายังคุยกันเลยว่าซอนฮึงมินอาจจะต้องอำลาสโมสรเหมือนกันเพราะอะไรครับเพราะว่าความเร็วของเขามัน drop ลง พอ drop ลงเนี่ยสิ่งที่อังเก้เนี่ยหรือตัวของปอเชโกกูต้องการจากนักเตะก็คือความเร็วพอความเร็วของลูกพิสตอนเนี่ยมัน drop ลงนะครับแล้วเราก็เลยรู้สึกเลยว่าซอนฮึงมินอาจจะ ต้องย้ายทีมเหมือนกัน แต่ด้วยความที่อยู่กับสเปอร์มานานการที่ให้เขาเป็น backup เนี่ยก็ยังคงมีประโยชน์กับสเปอร์อยู่ผมยังมองจุดนั้นอยู่ แล้วผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่านักเตะเองอยากจะย้ายทีมในวันที่ผมรู้สึกว่าสเปอร์โหเรียกว่าเป็นบ้านก็ได้อยู่มา10 ปีอ่ะมันไม่ใช่บ้านก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วครับนักครู ขนาดเราไปเช่าบ้านอยู่ทำนู่นทำนี่อ่ะผมว่ายังอยู่กันไม่ถึง10 ปีอ่ะยังรู้สึกผูกพันเลยแต่นี่อยู่มาถึง10 ปีเต็มนะครับสำหรับตัวของซอนฮึงมิน และนั่นแหละครับสุดท้ายแล้วซอนฮึงมินก็แถลงแล้วก็อำลาไปด้วยทั้งน้ำตาจริงๆสิ่งที่ผมคิดก็คือ1นะครับ ผมรู้สึกผมว่าซอนฮึงมินคงคุยกับโทมัสแฟรงค์แล้วก็สเปอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละในเรื่องบทบาทของเขาในซีซั่นที่กำลังจะมาถึง ถ้าอยู่กับสเปอร์ต่อไปเขาจะอยู่ ในความสำคัญตรงไหนก็คงไม่ใช่ตัวจริงของสเปอร์แน่ๆเพราะว่าเกมมันจะโหดขึ้นและก็หนักขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองอ่ะผมยังรู้สึกเลยว่าพอแฟรงค์เข้ามาเขาอาจจะต้องการนักเตะที่มีประสบการณ์ทางตำแหน่งของปีก ซอนฮึงมินก็เลยรู้สึกว่าตอบโจทย์แฟรงค์เหมือนกันแล้วเขาอาจจะกลายเป็น backup ไม่ถึงขนาดโอ้โหนั่งดองเป็นโอ้โหต้องรอแดด3แดด4ถึงจะได้เล่นก็คงไม่ขนาดนั้นผมยังรู้สึกเลยว่าอาจจะให้ซอนฮึงมินเล่นก่อนหรือในบางเกมหรือในบางจังหวะที่เขาลงไปแล้วมันอาจจะเปลี่ยนเกมก็ได้มีซอนดีกว่าไม่มีผมยังรู้สึกอยู่แบบนั้น แต่พอมันมาถึงจุดนี้ผมแค่รู้สึกว่าทั้งตัวเขาเองมันเลือกยากครับว่ากลับมาว่ากันถึงตัวของซอนฮึงมินแล้วกัน ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นข้อเสนอนี้ หลายคนอาจจะ แม่ มันพูดยาก แต่ผมแค่รู้สึกว่าซอนเองยังเชื่อมั่นในตัวเองยังเชื่อในศักยภาพหรือเชื่อในความสามารถของตัวเองว่าเขาสามารถเป็นเกลตัวหลักให้กับทีมได้อยู่ แต่นั่นไม่ใช่สเปอร์มองแต่นั่นไม่ใช่โทมัสแฟรงค์ที่มอง การที่สเปอร์เองไม่ได้มองแบบนั้นมันเป็นทางเลือกแล้วครับซอนจะอยู่ต่อในบทบาทแรกที่เราคุยกันไปก็คือเป็น backup ให้กับสเปอร์กับเลือกที่จะย้ายออกไปและไปเริ่ม challenge ใหม่ๆหรือไปเริ่ม บทบาทของนักเตะ ในลีกอื่นๆก็ได้ครับไปหาประสบการณ์หรือแม้กระทั่งไปหาความสำเร็จในลีกอื่นก็ได้ มันเป็นสองทางเลือกซึ่ง ถ้าถามผมผมว่ายังเลือกยากอยู่เลยอ่ะ แต่ซอนฮึงมินเลือกแล้วครับเขาเลือกที่จะออกจากสเปอร์ไปแล้วก็จะก้าวเข้าไปสู่ในบทบาทของนักเตะในลีกใหม่ ก็มีตามข่าวคราวมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นลีกของอเมริกาเองก็ตามก็มีข่าวกับตัวของซอนฮึงมินด้วยหรือแม้กระทั่งลีกของซาอุเองก็ตามแต่นั่นเป็นเรื่องของอนาคตที่เราก็ต้องไปตามต่อว่าซอนฮึงมินนั้นเป้าหมายต่อไปของเขาจะไปที่ไหนก็คงได้แต่เอาใจช่วย สิ่งที่ซอนฮึงมินทำมาผมรู้สึกว่ามันเป็น โอ้โหมัน มันเป็นอย่างกับนิยายอ่ะคือนักเตะเอเชียคือยากแล้วนะครับที่หลายๆทีมจะยอมรับในความสามารถ ในยุคหลังนะคือในยุคก่อนหน้านี้ก็แล้วกันในยุคหลังอะผมว่าไม่มีใครปฏิเสธหรือไม่มีใครมองข้ามนักเตะเอเชียอยู่แล้วเพราะว่าทั้งคารุมิโตมะอย่างที่เล่นกับไบรตันอะหรือแม้กระทั่งซอนฮึงมินเองเป็นที่ยอมรับด้วยซ้ำไป เป็นปีกที่เก่งมากๆนะครับทั้งสองคนที่ว่ามานั่นจึงเป็นของการันตีเป็นเครื่องการันตีเลยว่าไม่มีใครมองข้ามในเรื่องของความสามารถของนักเตะเอเชียของเราไปแล้วแต่การจะก้าวขึ้นมาจากนักเตะคนสำคัญเป็นกัปตันทีมโอ้โห มันเปลี่ยนไปอีกขั้นหนึ่งเลยอะ ทั้งให้เกียรติทั้งให้การยอมรับต่างๆนานาโอ้โหผมว่ามันสุดเหมือนกันกับนักเตะสัญชาติเอเชียอย่างเกาหลีใต้ของซอนฮึงมินนะผมรู้สึกว่านี่คือสุดเหมือนกันและเขาทำได้ลูกพี่ซอนทำได้ คือด้วยความเคารพจริงๆครับสำหรับซอนฮึงมินในทั้งในด้านความสามารถแล้วทางไม่ว่าจะเป็นการประพฤติก็ตามหรือแม้กระทั่งอะไรถึงจะมีเรื่องราวอะไรบ้างบางอย่าง ในการเป็นอาชีพของเขานะตามข่าวที่เราได้เห็นได้อะไรกันไปก็ว่ากันไปก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าผลงานในสนามเองหรือแม้กระทั่งการให้เกียรติการยอมรับจากทางสโมสรเองก็ตามผมว่านี่คือเกียรติเหมือนกันสำหรับตัวของซอนฮึงมินเอง แล้ววันนี้มันก็มาถึงซึ่งมันไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วครับแต่สุดท้ายแล้วฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้ครับพอกลับมาถึงจุดหนึ่งก็ต้องบอกลากันไป แล้วก็ซอนเองก็เลือกที่จะไปเริ่มต้นใหม่ในวันที่เขายังเชื่อมั่นในตัวเองยังเชื่อในศักยภาพของตัวเขาเองว่าเขายังคงสามารถเดินทางไกลในบทบาทใหม่ของเขาได้อันนี้ก็ต้องให้ตามไปให้กำลังใจกันด้วยทั้งแฟนๆของสเปอร์เองแล้วก็แฟนๆของซอนฮึงมินด้วยผมเชื่อว่าทุกๆคนเข้าใจเขาครับคือผมเชื่อว่าหลายคนอยากให้เขาอยู่ต่อแหละผมเองก็อยากให้เขาอยู่ต่อ มันก็เหมือนสัญลักษณ์ของสโมสรเหมือนกันสำหรับตัวของซอนฮึงมินนะครับในกับสเปอร์คือถ้าพูดถึงสเปอร์เนี่ยเราก็นึกถึงลูกพี่ซอนเหมือนกัน แต่ด้วยความที่นักเตะเองหรือโซของซอนเองก็คงยังรู้สึก ในความสามารถของเขาผมก็เชื่อว่าเขาเล่นได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ตรงใจเขาอะกับการที่อยู่สเปอร์แล้วจะกลายเป็น backup ให้กับทีมแล้วก็โอกาสในการันตีต่างๆมันไม่สามารถอยู่แล้วครับในยุคใหม่ของสเปอร์ในยุคใหม่ของโทมัสแฟรงก์เองปีกแต่ละคนของสเปอร์มีความสามารถมีความเร็วจัดจ้านนี่คือ มันปฏิเสธไม่ได้ยิ่งโดยเฉพาะตัวของคูดุสมาโอ้โหคูดุสยังไงก็ยืนปักหลักอะแล้วนอกจากคูดุสเองอะมิกกี้มัวเองยังต้องย้ายอะยังต้องย้ายไปโดยการยืมตัวครับ และที่เหลือตอนนี้คือมีแต่นักเตะที่จี๊ดจ๊าดแล้วก็วัยกำลังโอ้โหกำลังพีคๆทั้งนั้นเลยซอนฮึงมินจะแทรกยังไง สุดท้ายแล้วมันก็เหลือแค่ความเก่าแล้วก็ความสามารถที่ลงมาแล้วมันอาจจะเปลี่ยนเกมก็ได้แต่ว่าซนฮึงมินเองอาจจะไม่ได้ต้องการแบบนั้นครับเขาอาจจะต้องการที่อยากเป็นตัวหลักอยู่ยังเชื่อในตัวเองอยู่ผมก็เคารพตัวของซอนด้วยเหมือนกันก็ รอดูแล้วกันแล้วรอติดตามนะครับเอาใจช่วยลูกพี่ซอนด้วยนะครับในบทบาทอื่นๆแล้วกันในกับกำลังที่จะเริ่มต้นใหม่กับทีมไหนสักทีมหนึ่งนี่แหละไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งอเมริกาหรือฝั่งของลีกซาอุเองก็ตามผมว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผมก็ยังรู้สึกว่าก็ยังให้กำลังใจกันและกันเป็นกำลังใจให้กับลูกพี่ซอนต่อไปนะครับแล้วก็เอาใจช่วยสเปอร์ด้วยมีความเปลี่ยนแปลงและล่าสุดก็ได้ตัวของเจ้าปริญญามาด้วยเหมือนกันเป็นกองกลางที่เก่งมากคนหนึ่งเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันเข้ากับระบบของแฟรงค์เดียในการเล่นแบบเหนียวแน่นตรงกลางแล้วได้เจ้าปริญญามาโอ้โห ซื้อถูกจริงๆนะครับซื้อถูกคนซื้อถูกตัวจริงๆสำหรับสเปอร์ในฤดูกาลนี้นะครับเสริมทั้งคูดุสเสริมทั้งตัวของเจ้าปริญญามาแกร่งทั้งสองคนเลย และสเปอร์ตอนนี้กลมกล่อมมากนะครับในเรื่องของทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับผมว่าสเปอร์พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วทั้งในศึก UEFA Champions League เองแล้วก็ศึก Premier League ด้วยปีนี้เราจะได้เห็น Premier League มันค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเหมือนกันหลายๆทีมผมว่ากำลังเริ่มมาได้ดีแล้วมาได้ถูกทางแล้วมีแต่ทีมที่แกร่งขึ้นทั้งนั้นด้วยเหมือนกันไม่ใช่แค่ Big Six ต่อไปอีกแล้วนะครับผมมองว่าหลายๆทีมก็เสริมมาได้น่ากลัวเหมือนกันเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันพรีเมียร์ลีกเองก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดบ้างสเปอร์เองก็เหมือนกันกำลังจะก้าวเข้าไปสู่ในยุคใหม่แล้วกันผมว่า UEFA Champions League ที่กำลังจะมาถึงถ้าสเปอร์ไปได้ดีผลงานโห มาได้ถูกจังหวะโทมัสแฟรงค์เข้ามาได้ดีก็เป็นสิ่งที่ดีของสเปอร์ แฟนๆเองก็เชียร์กันสุดใจสุดตัวไปได้เหมือนกันสำหรับฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงแล้วก็นักเตะที่กำลังจะย้ายออกไปอย่างกัปตันคนเก่งของเรานะครับนั่นก็คือซอนฮึงมินเอาใจช่วยกันทั้งสองคนละกันทั้งสโมสรเองด้วยแล้วก็ตัวกัปตันซอนฮึงมินด้วยนะครับวันนี้ก็เห็นน้ำตาของลูกพี่ซอนไปเอาใจช่วยกันเยอะๆกันแล้วกันนะครับแต่ก่อนจะจากลากันไปผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบพระคุณมากๆนะครับ Enjoy ครับ